เลือกตัวไหน
เอาหมีภู
มีผูคืออันนี้ใช่ไหม
เปิดโฉมหน้าหนุ่มคนนี้ไปเที่ยวกับเบสคำสิงห์2ต่อ2ล่าสุดสาวเบสรักวนีคำสิงห์ได้โชว์ความสวยแซ่บของตัวเองที่ประเทศญี่ปุ่น พร้อมทั้งยังให้เห็นบรรยากาศและกิจกรรมต่างๆที่สาวเบสได้ไปทำโดยหนึ่งในนั้นก็คือการจับตุ๊กตาที่ตู้นั่นเองค่ะ โดยต้องบอกเลยว่างานนี้หนุ่มคนนี้ที่ไปกับสาวเบส2ต่อ2จับตุ๊กตาให้กับสาวเบสได้อีกด้วย ซึ่งไม่ใช่หนุ่มที่ไหนนะคะ แต่เป็นน้องโบ๊ทภูวรักษ์คำสิงห์น้องชายของสาวเบสนั่นเอง ที่จับตุ๊กตาหมีภูให้กับพี่สาวสุดที่รัก ซึ่งดูสาวเบสจะดีใจอย่างมาก และน้องโบ๊ทก็ดูหล่ออย่างมากเลยทีเดียวค่ะ นึกว่าโอปป้าซะอีกนะคะเนี่ย คนอะไรจึงหล่อเท่และยังเก่งแบบนี้ ได้พี่สาวอย่างสาวเบสมาเต็มๆเลยล่ะค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าสาวเบสได้ระบุข้อความว่าทีเดียวได้เลยของแท้พร้อมแท็กน้องโบ๊ทแหมจะไม่ของแท้ได้ยังไงกันก็มีพี่สาวทั้งสวยทั้งเก่ง แถมเป็นนางเอกลูกรักช่องวันซะขนาดนี้ อนาคตน้องโบ๊ทได้เป็นพระเอกตามรอยพี่สาว ความเก่งสูสีกันอย่างแน่นอนค่ะ ส่วนเรื่องหน้าตาก็ไม่ต้องบอกเพราะน้องโบ๊ทดูหล่อเท่มากๆ และดูสูงอย่างมากเลยทีเดียว ตอนนี้ก็เรียนก่อนและทำสิ่งที่ชื่นชอบอย่างกีฬาฟุตบอล พอเรียนจบแล้วค่อยมาเป็นพระเอกก็ไม่สายนะคะน้องโบ๊ทแต่ยังไงถ้ามีโอกาสเข้ามาอย่าลืมคว้าไว้นะคะน้องโบ๊ทขาเป็นกำลังใจให้กับน้องโบ๊ทเสมอ และมั่นใจว่าจะต้องเป็นการยกป้ายเชียร์ทั้งสาวเบสและน้องโบ๊ทในอนาคตอย่างแน่นอน รอชมรอเชียร์กันได้เลยทุกคนค่ะ ขอขอบคุณเบสรักวนีคำสิงห์และโบ๊ทภูวรักษ์คำสิงห์ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ